อ้าว สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นเนาะ ยามเช้าๆ ก็บ่เช้าหลาย ประมาณ 9 โมงครึ่งเนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเนาะ นี่นะ มาพักอยู่เนาะ เดินทางไกลเติบหั้นแหละ แต่ว่ามันค่ำแล้วก็เลยได้มาพักอยู่ขอนแก่นนี้เนาะ นี่นะ ขอนแก่นนี่ข้าพเจ้ามาพักอยู่โฮงแฮมเนาะ กราเซีย ขอนแก่นเนาะ ก็ถือว่าเป็นโฮงแฮม อันนี้ข้าพเจ้าก็สิบ่แม่นโปรโมท บ่แม่นหยัง ข้าพเจ้าก็สิเอาตามความเป็นจริงของข้าพเจ้าเนาะ โฮงแฮมหรู แต่ราคาบ่หรูเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาเบิ่งไปเบิ่งไป นี่ล่ะถือว่าเป็นเนาะ สถานที่หนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวก็คือนักเดินทางก็คือ คนส่วนหลายก็แม่นว่าก็เลือกเอาโฮงแฮมที่ว่าเนาะ โฮงแฮมที่ว่าดีๆ แด่เนาะ หรูๆ แด่ แต่ว่าราคาบ่หรูหั้นแหละ ไผก็เนาะเลือก เพราะว่าซุมื้อนี้เศรษฐกิจเนาะ การดำรงชีวิตมันก็ แต่ละนักธุรกิจ แต่ละครอบครัว รายรับก็น้อยลง รายจ่ายซะบัด หรือว่าคือเก่าหั้นนะ เฮาประหยัดมัธยัสถ์มันก็คือเก่า แต่ว่ารายรับเฮาหั้นมันน้อยลงเนาะ อันนี้แม่นขบวนของคาราวานเนาะ บิ๊กไบค์เนาะ เพิ่นออกไปจุด เพิ่นออกไปหั้นกลุ่มหนึ่งแล้วเนาะ หลวงหลายแล้วเนาะ อันนี้ยังเหลืออีกกลุ่มหนึ่ง ขบวนคาราวานเพิ่นสิเตรียมออกเดินทางไปสู่เป้าหมายแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ หรือว่าจังหวัดอื่นๆ นั่นแหละท่านผู้ชม นี่แหละถือว่าเป็นขบวนที่ว่า มีขบวนฮาร์เลย์เดวิสันกับขบวนของอันนะ BMW เนาะ นี่แหละ ฮาร์เลย์เดวิสันนี่เป็น ถือว่าบิ๊กไบค์ที่ว่ามีความสวยงามที่สุดละ มีความนิยมสูงที่สุดละ อยู่ในทั่วโลก ก็คืออยู่ในประเทศไทยเฮานี่ก็ ฮาร์เลย์เดวิสัน โอ้ สวยงาม ถือว่าผู้ใดได้ครอบครอง ถือผู้นั้นเป็นพระเอกนะ ที่ว่าเนาะ อันน่ะ บ่อีหลีมันบ่อยากมีแล้ว ฮาร์เลย์เดวิสันรุ่นเก่าๆ นี่เนาะ เห็นบ่ อันน่ะ ฮาร์เลย์เดวิสันก็ถือว่าสมควรแหละ BMW ยังว่าเป็นรุ่นมาใหม่เนาะ มาใหม่ มาดังใหม่ว่าไป คันฮาร์เลย์เดวิสันถือว่าเป็นรุ่นที่ว่าเก่าแก่เนาะ แล้วก็คุณภาพสูงที่สุดของเนาะ ของอเมริกาก็ว่าแม่นแหละเนาะ BMW มันเป็นของเยอรมันเนาะ อันนี้รุ่นนี้แฮงงามเนาะ คันเพิ่นล้างใหม่ๆ นะ เห็นบ่ ยังสวยสดงดงาม นี่แม่นขบวนคาราวานของเนาะ นักท่องเที่ยวชาวไทยเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้เดินทางไปทุกๆ ที่ทุกๆ บ่อนเนาะ เนาะเป็นการท่องเที่ยวเปิดบรรยากาศเนาะหลังจากที่ว่า สถานการณ์การระบาดโควิด-19 ได้ค่อยๆคลายตัวลงเนาะ การท่องเที่ยวการ อันนะแล่นอันนะขับรถ เนาะรถบิ๊กไบค์ถือว่าจะเฮ็ดให้สุขภาพเฮาได้รับ อากาศที่ว่า ดีอากาศที่ว่าสดใสถือว่าจะเฮ็ดให้เฮาหัน อัน ห่างไกลจาก การติด ห่างไกลจากการระบาดโควิด-19 เลยบอกกำลังเตรียมออกไป นะ บอกกำลังเตรียมออกไปนะ ไปว่า ถือว่าฮาร์เลย์เดวิสันถือว่าเป็น บิ๊กไบค์ที่ว่ามีความนิยมชมชอบที่สุดเลยเด้อท่านผู้ชม นี่ กำลังเตรียมออกไป นี่เห็นบ่ อันนี้เป็นจุที่สองเด้อ จุที่สองจุที่หนึ่งออกไปแล้วเนาะออกไปจุหนึ่งแล้วอันนี้จุที่สองอาจจะเพิ่น ปล่อยไปเทื่อละจูเทื่อละจูเนาะเพื่อไปพบกันอยู่ข้างหน้าเนาะเพิ่นมีการนัดแนะกันตามแผนตาม เนาะ ตามแผนตามอิหยังหั้นแหละนี่ ข้าพเจ้าก็โชคดีแด่ อันนั้นที่ลงมาถ่ายเอาโรงแรมซื่อก็เลยได้ ถ่ายเอาคลิปของ อันนะขบวนบิ๊กไบค์ฮาร์เลย์เดวิสันนี่มันออกไปแล้วเห็นบ่สวยสุดงดงามหลายเห็นบ่ งดงามหลาย ข้าพเจ้าก็สิเข้าไป เนาะ เข้าไปในเนาะ อันนี้เดินมาเข้ามาทางในของ โรงแรมเนาะหรือว่าข้างในของโรงแรมก็ถือว่าก่อนสิเข้ามาเราก็ต้องได้ เนาะได้อันนี้นะได้ วัด อุณหภูมิก่อนอุณหภูมิเราก็ต้องมา อันนะลงทะเบียนเนาะ ลงทะเบียนแล้วเราก็ต้องมา ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ถ้าผู้ใดมี อันนะสแกนเนาะก็สแกนเอาไทยชนะนี่ก็ได้คือกันเนาะเป็นการลงทะเบียนแบบ เนาะแบบออนไลน์เนาะเห็นบ่แล้วก็ เราก็เข้าไป จดทะเบียน เอาจองเอาโรงแรม ส่วนหลาย อันนะการจองเอาโรงแรมเนาะปัจจุบันนี้เราใช้ เนาะเราใช้แบบที่ว่าออนไลน์เนาะออนไลน์หมายถึงว่า เรามีเป็นสมาชิกของ Agoda นี่แหละถ้าเราเป็นสมาชิกของ Agoda เราสามารถ จองโรงแรมได้อยู่ทั่วโลกบ่แม่นเฉพาะในอยู่ขอนแก่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เราสิไปเดินทางไปประเทศใด หรือว่าจังหวัดใดของไทยหรือว่า นอกประเทศ ในทั่วโลกเราสามารถจอง โฮงแฮมด้วยเนาะ การลงทะเบียนอาโกด้าเนาะ นี่นะ อาโกด้านี่แหละเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้บ่แม่นโฆษณา แม่นข้าเจ้ามาถ่ายเอาตามตัวจริง ข้าเจ้าบ่ได้เป็นอันสปอนเซอร์ให้ไผ เพียงแต่ว่ามาลงให้อันท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ฮู้นำกันซื่อๆ เนาะ นี่ อันนี้แม่นบริเวณจุดอันนั้น อันล็อบบี้เนาะ ล็อบบี้เพื่อว่านั่งรอท่าเนาะ การลงทะเบียนต่างๆ ผู้อันนะ อันนี้อันนะ แล้วก็มานั่งรอท่านี่เพื่อเข้าโรงแรม นี่แหละ อันนี้โรงแรมชื่อว่ากราซี The Elegant Cool Hotel เนาะ ภาษาฝรั่งเศสนี่นะ ภาษาฝรั่งเศสก็แปลว่าน้ำก้อน หรือว่าความเย็นก็ว่าแม่นเด้อ เอา นี่แหละ บริเวณ ข้าพเจ้าก็สิพาขึ้นไปเนาะ ด้านเทิงของโรงแรมเนี่ย บ่อนข้าพเจ้าพักอาศัยพุ้นแหละเนาะ นี่นะ เอาขึ้นไปเนี่ย นี่ขึ้นไป เฮาอยู่พักอยู่ แต่เฮาก็กดเนาะ เอา นี่ อันนี้เป็นการโฆษณา อันโปรโมชั่นเนาะ อาหารว่าง อาหารยามเช้ายามหยังเนาะ นี่ นี่ เอาเบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม นี่แหละ กำลังเข้าอยู่ในลิฟต์เนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นอันหนึ่งของโรงแรมนี่ สแกนเอาได้เลย อยากกินอาหารใดเนาะ อันนี้ออกมาลิฟต์เนาะ โรงแรม เอา ข้าพเจ้าก็สิยุติเท่านี้เนาะ เนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งทัศนียภาพของบรรยากาศของอันโรงแรมเนาะ ทิวทัศน์ทางนอกใจกลางเมืองอันกรุงเทพฯ ใจกลางเมืองขอนแก่นเนาะ นี่ เห็นบ่ อันนี้แม่นใจกลางเมืองขอนแก่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่บ่ สวยงามเด้อ ขอนแก่นเฮานี่ก็ได้นะ เป็นเมืองน่าอยู่ที่สุดแล้ว สวยงามสดงดงาม บรรยากาศที่ว่าเงียบสงัด เพราะว่ายังตอนเช้าๆ อยู่ ตอนเช้าๆ ก็เป็นตอนเช้าวันอาทิตย์ วันเสาร์แด่เนาะ เป็นตอนเช้าวันเสาร์ก็เฮ็ดอันเนาะ ชาวขอนแก่นก็ถือว่าพักผ่อน ถือว่าอาจจะนอนตื่นสวยตื่นหยังได้ บ่ได้ไปล่ามอากาศเด้เนาะ มื้อพัก นี่แหละ อันนะ เบิ่งตรงไปพุ้นเป็นเซ็นทรัลเด้อ เซ็นทรัลพลาซ่า เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นี่ เซ็นทรัลพลาซา เห็นบ่ นี่ คันอยากฮู้ คันเฮาฮู้เซ็นทรัลพลาซาอยู่ไสก็เดี๋ยวเฮาฮู้ว่าจุดเฮาอยู่บ่อนใดนี่ เซ็นทรัลพลาซานี่ นี่ เซ็นทรัลพลาซามันจะอยู่ติดถนนเนาะ มิตรภาพเนาะ ทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 2 เนาะ คือว่ามุ่งหน้าไปทางหน้า ข้าพเจ้าจะไปอุดรหนองคายเนาะ คันกลับคืนนี่จะไปกรุงเทพฯ เนาะ ไปนครราชสีมาแล้วกรุงเทพฯ เนาะ เอา สมข้าพเจ้าก็สิให้เบิ่งแบบทันทีละ ก็สิได้ยุติคลิปตัวนี้ไว้เนาะ ให้ชมบรรยากาศ อันนี้โรงแรมพูลแมน โรงแรมพูลแมน ที่ว่าโรงแรมที่ว่าหรูสมควรนั่นแหละ ข้าพเจ้าก็เคยมาพักเทื่อหนึ่ง แต่ราคาก็อาวสูงแด่หั้นนะ เฮาเนาะโดน เฮาค่อยมาพักเทื่อหนึ่งเนาะ พูลแมนนี่นะ ขอให้อวยพรให้บรรดาท่านโชคดีโชคดีเนาะ ผู้ใดมันเบิ่งคลิปอันนั้นนะ อันขบวนฮาร์เลย์เดวิดสัน หรือว่าบิ๊กไบค์เนาะ แล้วแม่นเบิ่งชมคลิปอันสองคลิปข้าพเจ้านี่เนาะ มันจะได้ถือว่าถูกอกถูกใจที่สุดแล้ว ฮาร์ดคอร์เนาะ ฮาร์ดคอร์ของอันน่ะบิ๊กไบค์เนาะ ฮาร์เลย์เดวิดสัน แล้วก็ BMW เนาะ เอา โชคดี โชคดี